สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ๊ย เอาใหม่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่อง Parn Finland จ้า มื้อนี้มีอิหยังกินวะติ นี่ก็สิมีน้ำยาขนมจีน กินขนมจีนเด้อมื้อนี้ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาขนมจีนก็ว่ากันไปเด้อจ้าเด้อ ก็มีหลายอย่างอยู่ มีทั้งแตงดอง แตงบ่ดอง หอม ผักทั่วๆ ไปแหละจ้ะ มา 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 มากินกัน เอ้า สิเหี่ยบ่น้อบัดนี้เนาะ ย้านเหี่ยเด้ ย้านมันล้น บ่แม่นหยังดอก เหี่ย เหี่ยก็แปลว่าล้นเด้อจ้ะ ภาษาอีสาน เหี่ยก็แปลว่าล้นเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสิว่าเข้าใจผิด บ่แม่นเด้อจ้ะ มาจ้ะ เบิ่งน้ำยาดู เบิ่ง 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 ข้นแฮง ข้นแฮง มีลูกโดดพร้อมจ้า มีลูกโดดพร้อมเด้อ เบิ่งดูเป็นตากินบ่ เบิ่ง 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 จ้า โอ้ย เอาอีกจักหน่อยก่อน เป็นสีแห้งๆ หวดมันลงไปจ้ะ หวดมันลงไป หอมก็ใส่ลงไป ห้วยเข้าไป เบิ่ง เป็นตากินบ่พี่น้อง เบิ่งดู สี ติ้ว เป็นตากินบ่จ้ะ มาเด้อบาดนี้ มากินนำกันจ้ะ ใส่ผักลงไป ตามใจชอบเนาะ ใส่ผักอิหยังกะ มักแบบใดกะ ใส่ลงไปจ้ะ ผัก ตามใจชอบ เบิ่ง ย้านมันล้น พี่น้อง ย้านมันล้น ย้านมันล้น เอา ใกล้ๆ จักหน่อย มา มาจ้ะ สิกินเบิดบ่ จานใหญ่ใหญ่ เอาคำแรก กินลูกชิ้นก่อน เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อนลูกชิ้น เอาใส่แตงเข้าไป โปะมันลงไป โปะมันเข้าไป ผักก็ได้ โปะเข้าไปจ้ะ คนๆ พี่น้อง แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง กินเองแซ่บเองเนาะจ้ะ แซ่บ สิกินเบิดบ่ คิดว่าหลาย จานใหญ่ปานนี้สิกินเบิดบ่ เบิดเด้อ เบิดเด้อ เป็นจักเส้นเด้อจ้ะ แซ่บ แซ่บคัก ยำใดก็แซ่บ ลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้น แซ่บ คำใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง ก็แซ่บ โบราณเพิ่นว่าเวลากินห้ามห่วงสวย ถ้าห่วงสวยแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะจ้ะ ใส่เข้าไป แซ่บ พริก เก็บไปกินทีหลังเลยบ่พริก ย้านมันเผ็ด เก็บไปกินทีหลังเลยจ้ะ ย้านมันเผ็ด มาเด้อ ผู้ใดอยากกินนำ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เผ็ดอยู่เด้ ทั้งแซ่บ คำใหญ่ๆ อย่าว่าข่อยเด้อ อย่าว่าข่อยสวดลวดเด้อ ผู้ใดก็ได้ ข่อยกินคำใหญ่ ข่อยกินอยู่บ้านข่อยดอก แซ่บ โอ้ย แซ่บ มันไผอยากนำบ่น้อ แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆ มันจั่งค่อยแซ่บ คำใหญ่ๆ มันจั่งค่อยสะใจ แม่นบ่ค่ะ เว้าไทยก็บ่เป็นเด้อพี่น้อง เว้าบ่ชัด เว้าบ่ถ่อง บ่คักเว้าไทย หวานหวาน พริก เป็นคนบ่เก่งภาษาเนาะค่ะ ภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยรู้เรื่องดอก เว้าบ่เป็น งูๆ ปลาๆ เบิดทุกภาษา ถนัดแต่ภาษาอีสานบ้านเฮานั่นล่ะ แซ่บ ถ้ากินเบิดนี่เก่งคักเด้นี่ ตำไง อ้าว ลืมกินหอมแดงแล้วเพิ่นสิว่า อ๋อ ก็หอมมาใส่ คือบ่กินซั่นดอก เพิ่นสิว่า กินก่อนเด้อจ้ะ ลืม มีผู้ใดอยากนำบ่น้อ มีคนอยากนำบ่น้อ แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บแน่ หมดแล้วมื้อนี้ หมดอีหลี แซ่บ กินผักก่อน แซ่บ แซ่บคักจ้ะ แซ่บ ตบคำสุดท้ายเด้อค่ะ อิ่มแล้ว ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่รับชม ที่ติดตาม ฝากกดติดตาม โอ้ย เว้าก็ติดๆ ขัดๆ พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ช่องยูทูบ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ Parn Finland จ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งข้างนอกเด้อพี่น้อง เป็นหิมะ แต่ละลายแล้วมื้อนี้มาอีก พวกเจ้าสิเห็นบ่ ข้อยบ่รู้เด้อ เบิ่งนอกบ้านข้อย นี่ล่ะ เห็นบ่จ้ะ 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 มีน้อยๆ มื้อนี้มาน้อยๆ แต่เริ่มละลายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า